สวัสดีครับสาระพันคลิป ที่เป็น part 3นะครับคลิปนี้เป็น part 3คลิก 110i นะครับ รถรุ่นนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ ปัญหา part 1คนดูค่อนข้างเยอะผมก็ให้ข้อมูลผิดไปนะครับตกใจ พยายามจะลบ ก็เลยปล่อยนะครับปล่อยดูแล้วขอให้ท่านติดตาม part 2 part 3 part 3คือ ผม จะบอก ที่แก้ปัญหาว่า สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ สตาร์ทเท้าติดนะครับ ผมแก้ปัญหา ที่น่าสงสัยเคลียร์ออกไปให้หมดนะครับ หลอดวาล์วทำใหม่นะครับลูกสูบคว้านใหม่ เป็นไซส์200เลยนะครับไซส์เดิม150นะครับ คาดว่า ตามอายุของรถแล้วนะครับการใช้งานนะครับ บางทีหลายมือหลายช่างนะครับ แล้วก็อายุของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเซ็นเซอร์มี5ตัวนะครับเซ็นเซอร์จับปีกผีเสื้อเซ็นเซอร์จับแรงดันอากาศเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ ออกซิเจนเซ็นเซอร์แล้วก็เซ็นเซอร์จับรอบเครื่องที่ล้อแม่เหล็กนะครับ ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดส่งไปที่ ECU นะครับ ECU อยู่ตรงนี้นะครับกล่อง ฉีดมากฉีดน้อย ถ้าเป็นรถหัวฉีดจะไม่สังเกตว่าจะไม่มีสายโช้คนะครับถ้าเครื่องเย็นนะครับ เซ็นเซอร์ที่ว่านี้ที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของเครื่องยนต์ด้วยรถรุ่นนี้เป็นหม้อน้ำเลยไปจับอุณหภูมิของน้ำนะครับถ้าไม่มีหม้อน้ำเขาจะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปจับอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ประมาณว่าตัวนี้ทำงานประมาณว่า ส่งข้อมูลเข้าไปที่กล่องว่าตอนนี้เครื่องเย็นนะครับเครื่องเย็นธรรมชาติก็เหมือนรถคาบูนะครับเครื่องเย็นก็คือ ต้องดึงโช้คตอนเช้านะครับ เพื่อจะ ป้อน เชื้อเพลิงเยอะๆจะได้ติดง่ายนะครับแต่ทีนี้รถหัวฉีดนี่ไม่มีสายโช้คนะครับ ใช้เทคโนโลยี เซ็นเซอร์ต่างๆนี้ประมวลเหตุการณ์แล้วก็ปล่อยไฟจาก ECU มาที่หัวฉีดว่าจะยก มากยกน้อยยังไงนะครับ เซ็นเซอร์ก็เหมือนกับจับ เหมือนทหารอยู่ชายแดนนะครับจับตามจุดต่างๆไว้นะครับECU ก็จะส่งไฟมา ส่งไฟมาสมมติว่าส่งมา5โวลต์แล้วกลับ ส่งมา5โวลต์แล้วส่งกลับไป ECU 3โวลต์4โวลต์ECU ก็จะประมวลเหตุการณ์นะครับ จากเซ็นเซอร์5ตัวแล้วก็ ปล่อยไฟมาที่หัวฉีดนะครับ มันเป็นลำดับขั้นตอนที่ วิศวกรรมนะครับวิศวกรนะครับออกแบบดีไซน์มานะครับเพื่อ เจตนา ลดมลภาวะนะครับทางอากาศนะครับเพราะว่าการใช้งานของ รถ จักรยานยนต์นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเป็นล้านล้านคัน หลายล้านคันทั่วประเทศนะครับ เมื่อเจอปัญหานี้นะครับ ก็เลย ด้วยกล่อง ECU เขาจำนะครับเขาจำนะครับ ก็เลยถอดออกมาไว้ข้างนอกนะครับเสียบแจ็คลอยไว้เฉยๆนะครับ ใส่ตัวใหม่ก็ไม่หายนะครับตัวใหม่นี่เห็นไหมครับขาวๆต้องเสียบแจ็คถ้าไม่เสียบแจ็คไฟก็จะไปโชว์ที่ engine นะครับไฟ engine ก็จะโชว์กระพริบนะครับ เสียบแจ็คแล้วมาไว้ข้างนอกหาเทปหาอะไรพันนะครับ ให้เข้าใจ เซนเซอร์ตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลไปที่กล่องว่าเครื่องเย็นตลอดเวลา ทำให้การฉีดน้ำมัน เยอะขึ้นนะครับ ทำให้สตาร์ทมือได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ที่จริงแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับ ตามหลักวิศวกรรมแล้วไม่ถูกต้องนะครับแต่ เราจะทำยังไงล่ะครับ ช่างบ้านๆไม่มีทางเลือกนะครับ อายุพวกนี้ถ้าถอดออกมาดูเนี่ยเซ็นเซอร์จับ แรงดันอากาศเนี่ยครับมีการสึกหรอนะครับแต่จะซื้ออะไรแยกมาเปลี่ยนนี่ก็ยังหาไม่เจอนะครับรู้สึกว่าจะขายเป็นชุดนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งอะไรมันมาเป็นชุดชุดละ 2,600 3,000 บาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้อย่างนั้นมันก็ดีครับมันก็ง่ายซ่อมง่ายครับแต่ทีนี้ด้วยปัจจัยของ ลูกค้านะครับ ถ้ามาซ่อมคลิกนี่ 5-6 พันก็คงฟังไม่เข้าหูนะครับเข็นรถกลับบ้านเลยนะครับ ก็ แรงกดดันตรงนี้ก็จะมาตกที่ช่างนะครับ ก็มีวิธีนี้นะครับ เซนเซอร์ออกซิเจนเซนเซอร์ก็คงจับไอเสียเฉยๆไม่เกี่ยวนะครับตามประมวลดู นึกภาพดูนะครับ ก็เลยถอดมันลอยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ยังไม่ smooth นะครับยังติดยากอยู่นะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ดูใหม่ครับ หลังจากเปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่แล้วนะครับ หลอดวาล์วนะครับรถคันนี้ก็ ผมก็ไป test run ก่อน 50 กิโลนะครับ ด้วย ความเร็วประมาณ 60 นะครับ test run มาแล้วนะครับ ตั้งวาล์วใหม่นะครับ เพราะว่าบ่าวาล์วตีบ่าวาล์วใหม่ อาจจะมีการทรุดตัวทำให้วาล์วยันนะครับ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ หากท่านเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองดูนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าส่งงานได้นะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับ ให้รถรุ่นนี้มันเก่ากว่านี้ หรือว่ามีคนค้นพบนะครับ ค้นพบว่าการแก้ปัญหานี้จะทำยังไงนะครับ Honda เขาทำดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้โทษ Honda นะครับ แต่ว่าปัญหาเกิดแบบนี้นะครับ การโอเวอร์ฮอนเครื่องการที่จะ ค่าบริการจากลูกค้าที่มากเกินไปนี่มันไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็ยังพอฟังนะครับ แต่บางทีอธิบายลูกค้าฟังเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ขอให้มันสตาร์ทมือได้เขาก็พอใจแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือหากท่านเจอนะครับ ท่านลองดูนะครับ ที่ติดตามรับชมสาระ1000คลิป ท่านจะคอมเมนต์กลับมาก็ได้นะครับ ว่ามันท่านที่รู้กว่านะครับ ผมก็คิดอยู่หลายวันนะครับ ว่าคลิปนี้จะลงดีไหมมันไม่ถูกต้องนะครับ ในความรู้สึกของผม แต่ทีนี้ ทำไงครับ เซนเซอร์ตัวนี้ตัวใหม่ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ECU มันก็จะจำอันเดิมถึงแม้จะรีเซ็ตนะครับ ถอดออกนะครับ หาน็อตธรรมดานะครับ ที่เกลียวมันเท่ากันนี้มาอุดซะ นะครับ อันนี้ใส่ไปก่อนไม่หาน็อตยังไม่ได้นะครับ เกลียวนี้ ประมาณนี้ครับ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้จะมีปัญหาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Scoopy i 2 นะครับ รุ่น 2อาการคล้ายๆกันนะครับทำเครื่องใหม่เนี่ย การรีเซ็ตข้อมูลการ เปลี่ยนความจำ ECU ก็ทำแล้วมันก็ไม่หายนะครับ แต่ถ้าถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ถอดมาอย่างนี้เอาเทปพันให้ดีนะครับ อย่าให้ฝุ่นมาจับนะครับ ปิด เอาอะไรมาปิดนะครับ แล้วเขาก็จะส่งข้อมูลไปให้ ECU ว่าเครื่องเย็นตลอดเวลา เลยฉีดน้ำมัน มากกว่าเดิมประมาณนี้นะครับทำให้สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่เท่าที่ผมลองขี่ดูก็ไม่ smooth เท่าไหร่ด้วยอาจจะเป็นองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ สายพงสายพาน มันก็โยงหากันหมดนะครับ ตามอายุ นะครับ แต่ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ท่านอาจจะมีวิธีการ ผมก็คิดอยู่หลายวันว่า จะทำยังไงให้มันดูดีกว่านี้นะครับ ซึ่งมันแบบนี้มันไม่ค่อยถูกต้อง แต่ว่ามันใช้ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็จนปัญญา หากท่านมีวิธีการที่ดีกว่านี้กรุณานะครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นการ เหมือนกับบอกหลายๆท่านนะครับ ทั่วประเทศ นะครับที่ใช้ที่ซ่อมรุ่นนี้อยู่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระพันคลิป ขอบคุณทุกคอมเมนต์การติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าปัญหาหน้ามีไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ